สวัสดีครับ FC สาวน้อยเพชรแพงครับ มาแล้ว มาแล้ว พ้อกันช่วงนี้ครับ ช่วงเที่ยงช่วงบ่ายพอดี สดๆ จากแถวบ้านงานครับนี่ อยู่อำเภอท่าบ่อ ก็เลยกินข้าวเที่ยงครับ มื้อคืนนี่ม่วนซื่นโฮเซล ไปฟ้อนอยู่หน้าฮ้านหมอลำสมจิต แจกทิปนักแสดงเบิดวงเลย มื้อคืนม่วนซื่นครับ กับยายแหลมไปเต้นหน้าฮ้าน เจ๊ก่อนเจ๊โฮมไปเต้นหน้าฮ้าน บัดนี้นอนตื่นขึ้นมาเลยได้ครับ ก็เลยหิวแล้วก็เลยมากินข้าว มาเบิ่งบรรยากาศในการกินข้าวรอบเช้าหรือรอบเที่ยงนำกันครับพี่น้องครับ บรรยากาศเอาถือ เอิ้นถือว่ากินข้าวเช้าข้าวเที่ยงซะไป เอามาเบิ่งครับ โอ้ มาแล้วพี่น้อง มาแล้ว โอ้ บรรยากาศมื้อนี้ติดแม่น้ำโขงครับนี่ อยู่ริมโขงเลยครับ อยู่ริมโขงเลย ริมโขง อำเภอท่าบ่อ จังหวัดหนองคายครับเนี่ย ติดฝั่งเลยครับเนี่ย ติดชายฝั่งริมแม่น้ำโขง มื้อนี้มานั่งกินข้าวครับนี่ พี่บี พ่อใหญ่ลี่
ว่าเขาเฮ็ดหยังนี่
หนุ่มโจ
เขาสิมอดไฟ
มันฉิวมันบ่
เจ้าก็บ่หัน
อาหารมื้อนี้ครับนี่
มันฮ้อนเลย
โอ้ย มาแม่น้ำโขงก็ต้องกินปลาแม่น้ำโขง เมนูปลาครับ เมนูปลา ก็เลยสั่งทอดปลา แล้วก็ ผัดฉ่าบ่นี่ลี่เนี่ย
จ้า ปลาไทย
น่าอร่อย น่าอร่อย
ฉ่าแซ่บอยู่ แต่ว่าเราแถมบักเขือมานำ ปกติมันมีนี่
ผัดฉ่า
บักเขือ มันคือใส่บักเขือเลยผัดฉ่า
เอาแล้วแต่แล้วแต่เจ้า
ปลา
แล้วแต่ร้าน
แซ่บอยู่ บางนิดนึง
ขอพริกน้ำปลานะ
แล้วก็ต้มยำปลาเนื้ออ่อนครับเนี่ย บรรยากาศดีปานหยังครับพี่น้องครับเนี่ย มักบรรยากาศ อากาศแดดฮ้อนครับนี่ แดดฮ้อน
นั่นเข้าไปร้านปักใต้เขาแล้วมันจะสุกบ่
ฮ้อนอะไร
ฮ้อนฮ้อน
เจ้าเบิ่ง เจ้าเบิ่งฮ้อนมากเลยนะ เจ้าเบิ่งเสียงข่อยเลย
เมื่อกี้พากันเข้าไปร้านใต้แล้วครับ เมื่อกี้เนี่ย ก็เลยออกมาซื่อ เพราะว่าหม่องนั่งอากาศฮ้อน เทิงอาหารเบิด เหลือสองอย่างพอนะ ก็เลยได้ห่อซื่อ
ต้มยำแซ่บ
แซ่บเนาะ
เอาซิมึงครับ เติมนัวอีกนิดนึงแล้ว
น้ำปลา
เดี๋ยวจะมีพริกน้ำปลา
มากัน ไอ้จำมาส่งมา
คือเป็นเจ้าของนอนหัวตื้นหรอก ต้มปลาอร่อยดีฮะ มันนี่มีแต่เมนูปลาพี่น้องครับ โอ้ยแสบคักว่ะ นี่ดิ กินบ่ปากเบาเลยวะ ย่ำใดย่ำนั้นว่าสันเมนูแซ่บๆนี่บ่ปากเบาๆเลย เปลี่ยนได้ก่อนเลย
โอ้กินเนาะก็คือให้ว่างเลยเนาะ กินทั้งไห้เลย ไม่แหลมเก็บท้อง เข้าไปบุ
อืม
ใกล้แล้ว
แต่ว่าพ่อใหญ่แหลมบ่สบายว่าซั่น
มื้อเช้าเต้นอาหารน้ำกันแล้วมื้อเช้าเนี่ย
เจ้า มาพอกันนี่เด้อ
ไปแจกทิปหมอลำบำตัว
มาพอกันนี่เด้อ
เอาตื่นแล้วทีสันดอกมาจะได้สันดอกตี 5กว่านี่ไหมมันได้แจ้งนี่ไหม หมอลำเต้นแล้วตี 5
ปีกาย2 โมงเช้าเด้อสาวน้อย
นี่เนี่ย
อืม
เฮาเล่นบ่ไก่เนาะบ่หัน2 โมงเช้าดอก
แดดไล่เลยปีกายเนี่ย
เดี๋ยวเขาจะจับรางวัลเด้
อืม คืออันพิธีการเพิ่นก็บ่ค่อย เท่าใดนะ เพิ่นบอก
มือนี่มันจับฉลากมือสุดท้าย สองจานแล้วครับเนี่ย
ลงไปเลย
ไม่ใส่กระดูกจะบัดนะ
ไม่กินคนเดียวนี่ไม่ให้กินหลายคนนี่ประหยัดด้วย กินหมดเลย
เข้าท่าได้หลาย
สุดหอนพี่น้องเออสุดเลย เมื่อร้านสารคามมันนะนี่เลย ทีเด็ดเนาะ แซ่บ ทำผมกำลังเจาะไปมันกำลังเอาไส้ครับผม พี่น้องฟังไส้ไปครับทางประเทศลาวนะ บ่อไส้
น้ำในทีวีว่าผมอยู่ลอยขวมบ่
อ่ะ ที่ไหน
ทีวีว่าผมลอยขวมบ่ ลอยฟัง
เบอร์
บ่แม่นไกลเด้
ไกลบ่ไกลก็ทางน้ำไหลบ่ย่าน อู้แต่ว่าข่อยสิไปตกพุ่น ข่อยก็สิไปเรื่อยๆเด้ข่อยสิบ่ลอย สู้ตัวไปสู้ตัวไปค่อยไปไปน้ำไหลนี่เพิ่นบ่ให้ไปท่อนไปเลยแต่ว่าไปพูน
กินข้าวแล้วลองมึงบัง
โอ้ยอย่าว่าแต่คนสิเงิน
เอา
กินข้าวแล้ว
น้ำไหลต้อง
ลอยน้ำ
มันจะบ่เมื่อยมันจะบ่เมื่อย
อ๋อ
น้ำซีตะกว้างขึ้นกับแป๊ะๆสูสีกับมันนี่ที่ผมลอยก็ได้ แต่มันต้องไปตกไกลๆพุ่น แต่ว่าน้ำหนองนี่อย่าไปเด็ดขาดน้ำสางนี่ใกล้ๆซ้ำ ใกล้ๆซ้ำนี่ก็อย่าไปลอยมันเมื่อย
ตะกิ้วกินไปเรียบร้อย
น้ำสางส่วนมากคนสิตายคนยังสงสัยว่าคนไปยังตายน้ำสางสาน้ำสางซื่อๆนะ มันนิ่งน้ำนิ่งนะ
น้ำนิ่งว่ายาก
ว่ายยากแล้วก็ไปก็บ่เปลี่ยนมันเอาไปมาเมื่อยแล้วก็จมเอง
โอ้ ความรู้ใหม่เนี่ย
ฮะ
ไม่เคยรู้เลย
คือความรู้นี่ก็คือต้องจำนะบางคนน่ะบ่รู้เรื่องว่าเออน้ำสาน้ำสางสาซื่อๆนะ
คือว่าน้ำสั่งคือเป็นแม่น้ำอยู่คือน้ำสั่งน้ำสั่งก็อยู่ในสั่ง
ในสางในสานะมันเป็นสาว่าง่ายตอน
เออก็ว่าน้ำสาในต้นเนาะ
เออน้ำสาง น้ำสาเนี่ยสาหนองแค่บ่ขี้บ่แต่คนชอบตาย
อันนี้ไกลๆสามารถลอยได้ว่าซั่นต่อไป
บ่ย่านบ่ย่าน
บ่เป็นไก่เลยนี่เดี๋ยวมันสายตา
มันเป็นกิโลพุ่นนี่
มันน่ะเอากิโลกับทางผู้ก็สิลงไปพุ่นเขาก็ชู้ข้อไหม ไปเรื่อยๆว่ายไปน้ำเมื่อยกับพักไหม
เอ้ย
ลอยคอ
ลอยข้อไหม
ลองเมืองบ่ล่ะยี่ลี่กินข้าวแล้วนี่
อยากลองดูว่ะ
จบเลยแล้ว อีพีมันเฉยๆลอยได้
จะอิ่มอิ่มไปบ่ได้
อีไปบ่ได้ดอก
ลงมาอย่างนั้นหาปลาแล้วเจ้า
ไปลี่กินข้าวแล้วว่าสิอัน
ว่าน้ำโขง
ไปลอยแม่น้ำโขงมาพี่น้อง
ล่องจักตังเลย ลูกน้ำซี่นะ โอ้ยจะมามูนน้ำพ่องนี่ครับ น้ำจะมาพอกันนะกับเมื่อกี้ไหลที่หาเนี่ยวะ ยังก็พอยังแหลมน้ำยังก็พ่องหนีบอยู่
ต้อง
ที่ไหลยังก่อนที่ไหลน้ำโขงนี่แหละ
เอาเล่าสวยแบบเพิ่นเจ้า เว้าไปเว้ามาเพิ่นว่าเพิ่นเป็นคนลาวเด้
ที่ไหลน้ำโขง แต่ว่าบัดนี้ปลาข้อใหญ่กับน้ำซี่แล้วข่อยเด้อ
เอาสองจานแล้วไม่ใช่ว่าสิกินสามจานเลย
เอาวะ ยังดีเหรอ
มีเขาอยู่ได้แล้วแม่
มากินจะเพิ่มนึงเอา
นี่ปฏิวัติที่
กินแซ่บกินรส
สั่งมาเลย
บ่วงอะไรที่วางไหนล่ะยกมานิน
ว่าม่วนเราใส่เสียนักว่า
เอาละ
เข้าไปทั้งหันทีมงานสมคิดว่าบ้าจนจำไม่ได้ว่าน้ำจูก็อ้วนสิวะนะ คนกินเขาแซ่บเนาะสนอง
จอยลงสิเป็นยังไงเอารับบ่ได้เลยเท่านี้ก็ได้ ขั้นจอยลงเนี่ย กำลังพอดีไหม แต่ปีนี้พุ่งออกครับ
เอา บอกว่าเป็นจะขายเลยเถอะ
โอ้ยแต่ขายได้ให้เก่าละยกมานิ่
อยู่ 5 บาท
แล่นต่ำเพื่อเขาแล่นต่ำเพื่อเขาหรอคนมันนาลี
สุดยอดครับพี่น้องแซ่บแซ่บแซ่บ
มาแล้วยำ โอ้ย
โอ้
เดี๋ยว
เอา
โอ้ยหนอกขึ้นใส่จานหน่อยเถอะล่ะเอ้ย
ใช่ไหมคะ
จักว่าเห็นหลายปานนี้ก็บ่ใส่จานใหญ่มาถึงจักว่าล้นมาติ
จานนี้ไม่นี่
ผมซื้อผู้เป็น
เอาจานนั้นออกนะนี่นะเอานั่นนะ
เอามาลงนี่เลยนี่
โอ้ยหนอกเลย
มันวางไหมคะ
เออเอา โอ้กินข้าวจนอิ่มยังมีเพลงเนาะ
วางลงแล้วไว้ให้เราใหญ่ๆมันแบบ
เออง่ายๆเอาไว้หันละ
นี่กินเอา
มาแล้วครับเอาลองมึง อันนี้เป็นเมนูที่คืออยากเลยเนี่ย อิ่มแล้วครับบัดนี้โอ้ยอิ่มแล้วอิ่มแล้วอุ้ย เป็นไงงี้ลิ สุดยอดว่าบรรยากาศ
สุดยอดบรรยากาศ
ริมโขง
ขอทาว่ะ
นั่นๆเราได้มาทางหนองคายนะครับเดือนละเทียสองเทียสามเทีย วันนี้มาถือโอกาสติดริมฝั่งโขงพอดีครับ ฟ้างามยามแลงข้างทุ่ง หนองหาน อันนี้บ่แม่นโอ้ป่ากระสร้างตัวนี้ไหม พี่บี บ่ได้เขาเจ้าเลี้ยงแม่นบ่ได้เป็นตัวเป็นตัวอยู่บ่น่ะ คือสิแม่นปลานิ่นปลากระพง บ่แม่นปลากระพง
ปลาข้าง
เออ
ปลาเนื้ออ่อน
ปลาน้ำโขงน่ะเห็นบ่บ่น่ะ ปลานิ่นนั่นอยู่ในกระสังนั่นน่ะ ลอยองลงองลงอยู่นั่น เวลานั้นก็ลงไปตักเอาเลยบ่นี่ เวลาลูกค้าสั่ง
ปลากระชัง
ปลากระชังแม่น้ำโขง ก็เจ้าก็ลงไปตักพอดี อยากไปสัมผัสอยู่กับแต่มันฮ้อนครับ ว่ามันแขนสมัยอยู่ได้เดี๋ยวนี้
สัมผัสอยู่ฟัง
พยีดีเสร็จแล้วว่ายีดีลอยน้ำไปสัมผัสหมดแล้ว
เพื่อนเรียกว่าเสียลอยน้ำ
สัมผัสฟัง
สิแม่นโซนนี่ สิแม่นไอ้นั่นครับนี่ เพิ่นสิเจาะทราย เดี๋ยวสิซูมกล้องเข้าไปเบิ่งครับ สุดกล้องแล้วครับนี่ ฝั่งนั้นคือฝั่งประเทศลาวครับพี่น้องครับ สปป.ลาว พี่น้องฝั่งซ้ายตัว
อากาศมันดีนะ มันเย็นเลย มันอายน้ำขึ้นมา
ขอบคุณสำหรับการติดตาม ขอบคุณสำหรับการรับชมในคลิปนี้ครับ คลิปหน้าพ้อกันใหม่เด้อ พี่ๆ น้องๆ FC เฮานะครับ เดี๋ยวก็สิไปนอน จักตื่นโกนหัวโกนเคราแล้ว อันนี้คือคนโจรโพด เมื่อคืนนี่ม่วนคักยังบ่ เต้ยลามื้อนั้นน่ะม่วนคัก อยู่จนฮอดสอดแจ้งเนาะหมอลำเนาะ เดี๋ยวหนุ่มโจสิขออนุญาตไปนอนพักผ่อนจักงีบหนึ่งก็ยังดี จักสิหลับบ่หลับดอก เอา คลิปหน้าพ้อกันใหม่ครับ สวัสดีครับ